สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำการใช้ Word โดยการใช้คำสั่งสุ่มข้อความนะคะ rand lorem rand old นะคะ ก่อนแรกเริ่มที่คำสั่ง rand นะคะ ก็นี่นะคะก็จะคำสั่ง rand ก็จะมีคำเขียนคำสั่งว่าเท่ากับ rand ก็วงเล็บนะคะก็ enter นี่นะคะ ก็จะได้ข้อความสุ่มกับทาง Word นะคะ ที่มีให้มานี่นะคะ อันนี้คือคำสั่ง rand นะคะ ส่วนตัวต่อไปคำสั่ง lorem นะคะ ก็พิมพ์เหมือนเดิม เท่ากับ lorem แล้วก็วงเล็บนะคะ แล้วก็ enter นะคะ อันนี้ตัว lorem นะคะ จะเป็นภาษาละตินค่ะ นี่นะคะ เป็นภาษาละติน ส่วนอันต่อไปนะคะ rand old นะคะ ก็พิมพ์เหมือนเดิมค่ะ เท่ากับ rand old แล้วก็วงเล็บนะคะ อันนี้คำสั่งของ rand.old จะเป็นคำสั่ง จะเป็นตัวนี้จะเป็นการสร้างประโยคที่มี a ถึง z ครบนะคะ ครบทุกตัวได้ใช้ a จนไปจนถึง z ภายในประโยคนี้นะคะค่ะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเท่ากับสมมุติว่าเราใช้คำสั่ง rand a r r a ขออภัยนะคะ rand แล้วก็วงเล็บ 5 แล้วก็วงเล็บนะคะ enter นี่นะคะ ก็จะขึ้นข้อความแบบนี้ก็คือ 5 5 วงในวงเล็บ 5 กับ 7 นะคะ 5 คือพารากราฟ 7 คือ 7 ประโยคนะคะ 5 ก็คือทั้งหมดในประโยคทั้งหมดนี่มี 5 พารากราฟ แล้วก็ 7 ประโยคนะคะ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 นี่นะคะ 5 พารากราฟ นี่นะคะ ก็ถ้าคนไหนอยากให้งานของตัวเองมีตัวหนังสือ อย่างเช่นเอาไปทำกับเทมเพลตนะคะทำเป็นตัวเทมเพลตที่เป็นตัวหนังสือไม่เป็นทางการนะคะ อย่างกับเช่นแบบว่าใส่ตัวหนังสือไว้ก่อน แต่เราไม่รู้จะเอาข้อความอะไรดีจากตรงไหนดีก็ใช้คำสั่งนี้นะคะทำได้นะคะ ง่ายๆนะคะ ทุกคนลองเอาไปใช้กันดูได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ